พร้อมนะไป พร้อมเตรียมตัว มาทางขวามาเลยนะ มา
ฝั่งซ้ายจ้ะ ยืนแล้วอย่าให้เสียเที่ยวนะ
เอามามามา
ขอภาพรวมหน่อยนะ
ทุกคนพร้อมกัน ร้องได้ช่วยกันฮะ
อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตรงตา น้องอายุสามสิบ สามสิบ แต่ยังสวย ตึกตึกตักน้องเอ๋ยขาวจังขาวจังตาบวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่ อายุมากแล้วเอาสามสิบส่งเสียงดังๆหน่อยอะ แจ๋วเสียจนหน้า ที
เอาแค่ตัก
มามาเอามาตอนสามสิบ เอาแต่แก้มสองหยิบสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย ตัวมาทางขวา มา ไม่มีท่าตายตัวนะ เอารอบนี้รอบสุดท้ายทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะ สู้
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่ อายุมากแล้ว
สามสิบยังแจ๋วโอ้โห แจ๋วจะจนหน้า
แต่เราเนี่ย
น้องเอ๋ยมาใหม่เอาไปตอนสามสิบสามสิบห้า ขอให้แม่แก้วสองสวย
สามสิบดูสิยังสวย
สี่สิบสี่สิบดูซิยังสวยอยู่เลยฮะ
ห้าสิบดูสิยังสวยเลย ยี่สิบดูสิยังสวย
เก้าสิบดูซิยังสวย เอางี้เอางี้ลูกค้า MRT นะครับสวยกันหมดทุกคนเลยฮะ ไว้ก่อน